ออกกำลังกายนะครับ แต่ว่ามีคนทำเยอะแล้วนะครับ เรามาทำเนี่ยนะครับ มันจะรอดไหมเนี่ยนะครับ คนที่มีปัญหาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าโคตรเยอะเลย ก็คือเราจะทำบ้างเนี่ยนะครับ คนทำกันเต็มไปหมดเลยนะครับ เราแย่กว่าเขาเราไม่ดีเท่าเขาโน่นนี่นั่นนะครับ อุปสรรคเต็มเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้เริ่มนะครับ ผมจะบอกแบบนี้ครับ ให้เราเนี่ยนะครับหยิบมือถือขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็กด record นะครับ ส่วน step การทำนะครับ ให้ทำแบบนี้ครับ สิ่งที่เราไม่เหมือนใครก็คือหน้าตานะครับ สิ่งที่เราไม่เหมือนใครก็คือประสบการณ์ในอดีตนั่นเองนะครับ เราเคยมีประสบการณ์อะไรมานะครับ มีความล้มเหลวนะครับ มีอุปสรรคอะไรยังไงนะครับ เราเล่าออกมา คนชอบฟังเรื่องเล่าครับในอดีตเราเคยปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วก็อ้วนนะครับ จนมาวันหนึ่งนะครับ เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราเนี่ยนะครับสุขภาพแย่ลงนะครับ อันนี้คือปัญหานะครับ ปัญหาเนี่ยคนเป็นแบบนี้เยอะเลยนะครับ แล้วจุดเปลี่ยนคืออะไรนะครับ เราอยากจะเป็นคนใหม่ เราอยากจะทำตัวเองเนี่ยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะครับ เราก็บอกว่าจุดเปลี่ยนของเราคืออะไร อะไรที่เป็นแรงผลักดันนะครับ ให้เราลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเอง แล้วเราก็บอกไปเลยครับว่าเรามีวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงนะครับ เรากินอาหารแบบไหนนะครับ เรามี routine ในการออกกำลังกายยังไงนะครับ เรามี mindset นะครับว่าเราจะไม่ล้มเลิกเนี่ยนะครับ เราทำยังไง ก็คือไลฟ์สไตล์เรานี่เองนะครับ เราทำอะไรอยู่นะครับ และทำแล้วมันดีมัน work เนี่ยเราก็แนะนำไปนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการสร้างรายได้นะครับ เราก็ต้องโฟกัสไปตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าเรานะครับจะเน้นในเรื่องของการกินนะครับ เราจะเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยนะครับ เราสามารถนะครับ tie-in สินค้าต่างๆ เช่นถ้าเราจะลดน้ำหนักออกกำลังกายด้วยการเล่นโยคะ เราก็อาจจะ tie-in เรื่องของการทำเสื่อโยคะนะครับ เราจะขายพวกสูตรอาหารนะครับ เราจะขายนะครับเรื่องของการให้คำปรึกษานะครับ เราจะดึงดูดนะครับ คนที่เขาเป็นเจ้าของสินค้าเวย์โปรตีนให้เข้ามา support เรานะครับอ่าสำคัญเลยนะครับ อย่ารอให้มัน perfect นะครับ หยิบมือถือขึ้นมานะครับ หยิบมือถือขึ้นมาพูดเลยนะครับ เล่าเรื่องราวนะครับ เน้นในเรื่องของการเล่าเรื่องราวให้กับคนที่กำลังอยู่ตรงหน้าเราฟังนะครับ อ่า มันจะดีที่สุดเลยนะครับ